ศาสตร์โนรางดงามตามคุณค่า คู่ปักษ์ใต้นานมาทุกคราสมัย เชื่อมโยงความศรัทธาแห่งจิตใจ เลื่องลือไกลคนไทยได้ยลยิน ยูเนสโกประกาศศาสตร์โนรา เป็นมรดกล้ำค่าแห่งศาสตร์ศิลป์ ยกเป็นหนึ่งความงดงามคู่แผ่นดิน ไทยทั่วถิ่นภูมิใจกันนานมา
เสิร์ช ทำมาจากกระดาษลัง ปกหนังสือ หมวกชาวสวน และตกแต่งด้วยลูกปัด หางหงส์และเสื้อมโนราห์ ร้อยด้วยลูกปัดมโนราห์จากนักเรียนชุมนุมก้างปลามโนราศิลป์ นำกระโปรงที่มีร่องรอยตำหนิมาตกแต่งด้วยแผ่นซีดี กระดาษ หมวกชาวสวน ฝาขวด จุกแกะ และตกแต่งด้วยลูกปัด วัสดุตกแต่งชุดมโนราห์ชุดนี้ เป็นวัสดุที่เหลือใช้และไม่ได้ใช้แล้ว นำมาประยุกต์และตกแต่งเป็นชุดมโนราห์ที่สวยงาม อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดนครศรีธรรมราช นั่นก็คือศิลปะการแสดงมโนราห์ค่ะ